สบายดีสบายดีพี่น้องทีมงานเที่ยวคาวรถตู้ขนทรงไทยละเนป่าอะไรครับพี่น้องเนาะทางแข้งสวัสคิ์เขตบอกว่าจะเป็นทางแข้งจัปลาสักเนาะพี่น้องเนอกรับถึงทีจะส่งถึงบอลทำงานเนาะพี่น้องเนาะมือนี้กับทาสิบปลายโคตเนาะมือนี้กัเรื่องแุกงานนี่ต้องไว้ใจเที่ยวคาวเนาะพี่น้องเนอกรับถึงทีส่งหอดทีทำงานเลยเนาะพี่น้องเนาะไปฮับหอดถึงบาทส่งหอดทีทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพกขอบใจเนาะพี่น้องเนาะที่ไวเหนือเสียใจที่งานเฮียขาวหลดตู้คนทรงไทยลาของเขานาอสวัสดีครับผมสวัสดีครับเมื่อนี้หับทรงพี่น้องแขวงชารวันกับแข่งเจ้าประสานเนาะมองคมเซโดนบเราเีเมืองมนเมืองนะครับชุมาวหน้ากระส่า บสบัขอบคุณพี่น้องทางแคกท่านนักเกนะครับแล้วก็พี่น้องทางแขกท่านใดที่จะราสาที่ใส่บริการให้ข้ารถตู้เดินทางในมืนนนองนะฮะขณะนี้พี่น้องก็รอจำมพาสปอร์ตเตรียมเดินทาง